สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้ครับ มาแนะนำการเฮ็ดยาฆ่าหญ้าใช้เองนะครับ โดยที่บ่สิ้นเปลืองหลายนะครับ ตัวนี้เฮาเฮ็ดใช้เองเลยนะครับ ประสบการณ์การเฮ็ดใช้เองมา 3-4 ปีนะครับบ่ว่าสิเป็นฉีดไล่มันนะครับ ฉีดไล่มัน สวนมัน สวนทุกอย่างนะครับ หน้าบงหน้าบ้านนะครับ ฉีดได้เบิดนะครับ เป็นสูตรนี่นะครับ มีส่วนผสมอยู่แค่3อย่างนะครับ พี่น้อง มีส่วนผสมอยู่แค่3อย่างนะครับ ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็อัตราส่วนนะครับ ที่เหมาะสมนะครับ กับการฉีด บางคนว่าเป็นตาลดต้นทุนหรือสิเพิ่มต้นทุนนะครับ ตัวนี้ลดต้นทุนแน่นอนนะครับ ใส่มาแล้ว4ปีนะครับ รับประกันเลยนะครับ ฉีดบ่เกิน 2-3 มื้อนะครับ ตายเรียบนะครับ สูตรนี้นะครับ แต่ว่าผสมในอัตราส่วนที่ผมแนะนำนะครับ พี่น้อง บางคนใส่น้อยนะครับ ใส่น้อยก็บ่เป็นผลนะครับ ใส่ตามอัตราส่วนนะครับ ที่ผมสิแนะนำนะครับ มีส่วนผสมอย่างแน่นะครับหนึ่งนะครับ เกลือนะครับ เกลือแกงนะครับ หรือว่าเกลือบักเม็กก็ได้ เม็ดใหญ่ๆนะครับ ถ้าเพิ่นละลายยากนะครับ เกลือบักเม็กเม็ดใหญ่ๆนะพี่น้องเฮาก็ละลายน้ำทิ้งไว้ก่อนจักมื้อสองมื้อเด้อครับ เพิ่นจังสิละลาย บางคนก็ถ้ารอบ่ได้ก็เอาเป็นเกลือแกงนะครับ นี่ครับ เกลือทำอาหารเฮานี่ละกินประจำวันเฮานี่ละนะครับ สองนะครับ ปุ๋ยนะครับ ขาดบ่ได้เลยคือปุ๋ยยูเรียนะครับ ปุ๋ยยูเรียเม็ดขาวๆนะครับ 4600 ปุ๋ยยูเรียนะครับ สามนะครับ แฟบนะครับ แฟบนะครับ ต้องใส่นะครับบ่ใส่บ่ได้นะครับ พี่น้องนะครับ3แฟบนะครับ อัตราส่วนนะครับ น้ำ20 ลิตร ต่อเกลือ1กิโลกรัม ปุ๋ยยูเรีย1กิโลกรัมน้ำ20 ลิตรนะครับ ใส่ถัง ผสมนะครับ ผสมเข้าก่อนนะครับ ผสมให้เพิ่นละลายนะครับ ละลายให้เข้ากันซะก่อนนะครับ ตวงน้ำ20 ลิตรนะครับ เอามาผสมใส่นะครับ เกลือ1กิโลกรัมนะครับ ปุ๋ยยูเรีย1กิโลกรัมนะครับ เอามาละลายใส่กันก่อนนะครับเอา2อย่างนี่นะครับเกลือกับปุ๋ยยูเรียละลายใส่กันนะครับ ให้เพิ่นละลายซะก่อนนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จังเอา แฟบใส่นะครับบ่ต้องใส่ถึงห่อนะครับใส่ประมาณ2ช้อนแกงนะครับเป็นหยังจังใส่นะครับบ่ใส่บ่ได้ นะครับ พี่ๆถ้าใส่สูตรนี้แล้วต้องใส่นะครับ ใส่เพื่อว่าเฮาใส่ถังนะครับ ถ้าพี่บ่ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เพิ่นบ่ ผสมแฟบเข้าไปนะครับ ตัวนี้เฮาสิพังนะครับบางคนก็ใส่ เป็นเครื่องแบตเตอรี่นะครับบางคนก็ใส่เป็น มือปั๊มนะครับ เกลือนี่เพิ่นสิเฮ็ดให้ตัวนี้พังนะครับเนี่ย ตัวฉีดเฮานี่พังนะครับเขาไปกัดในเครื่องเฮานี่นะครับมันสิพังสิตันนะครับสิรั่วนะครับสิเฮ็ดให้เกิดความเสียหายนะครับเฮาต้องใส่แฟบเข้าไปนำนะครับ เพิ่นสิเป็นการเคลือบนะครับหล่อลื่นบ่ให้เกลือคราบเกลือคราบ ปุ๋ยยูเรียไปจับนะครับเฮ็ดให้เกิดความเสียหายนะครับ ต้องใส่นะครับ บางคนบ่ใส่นะครับเอาไปฉีดนะครับเฮ็ดไปฉีดแล้วนะครับเครื่องตายนะครับ ต้องใส่นะครับฟังให้จบนะครับก่อนจะไปผสม ถ้าใส่เข้าไปแล้วบ่มีปัญหาครับรับประกันเลยนะครับผม สูตรนี้ใส่มาแล้ว 3-4 ปีนะครับฉีดน้ำไหลมันนะครับ สวนมันนะครับหรือว่า ตรงที่มีหญ้านะครับที่เราต้องกำจัดนะครับ ได้ผล 100% นะครับตัวนี้ ฟังให้จบนะครับ อัตราส่วนที่ผมแนะนำนะครับ เกลือ1กิโลกรัม ปุ๋ยยูเรีย1กิโลกรัม นะครับ แฟบจัก2ซ้อนนะครับ2ซ้อนแกงนะครับ แล้วก็ น้ำ20 ลิตรนะครับเอามาผสมใส่แล้วก็จังเอามาใส่ในถังนะครับพร้อมฉีดนะครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดหลายนะครับผู้ใดเฮ็ดหลายก็เพิ่มขึ้นตามจำนวนที่ผมบอกนะครับ น้ำ40 ลิตรก็เพิ่มเกลือ2กิโลกรัม นะครับ ปุ๋ยยูเรีย2กิโลกรัม สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะครับพี่น้องสูตรเข้มข้นนะครับตายนะครับตาย ถ้ามีแดดเผาหลายๆนะครับถ้ามีแดดเผาหลายๆหรือว่าแดดแก่ๆนะครับ เพิ่นสิแห้งตายภายในมื้อนั้นเลยนะครับ รับประกันเลยนะครับพี่น้อง เพิ่นสิแห้งตายภายในมื้อนั้นเลยนะครับ สูตรนี้นะครับบ่เป็นอันตราย นะครับบ่เป็นอันตรายต่อคนนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีเลยถ้าใส่ปุ๋ยถ้าใส่ ยาฆ่าหญ้านะครับอันตรายนะครับเข้าหูเข้าปากอันตรายนะครับ ตัวนี้นะครับเอามาผสมเองนะครับเอามาผสมเองนะครับ สูตรยาฆ่าหญ้าเฮ็ดใส่เองได้ผล 100% ครับ ฟังให้จบ นะครับ ก็สิเข้าใจเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ฟังให้จบแล้วก็ลดต้นทุนเฮาลงหลายนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ทางช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ